ปิดแล้วจ้า
โรงเตี๊ยมหม่าล่าหัวมังกรสุดอลังการ
เมนูอาหารแต่ละอย่างคือจัดเต็มตกแต่งมาได้เวอร์วังสุดๆ เหล่าจอมยุทธทั้งหลายที่ชอบหม่าล่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะสูต้าเสีย1ใน 10 แบรนด์หม่าล่าที่ดีที่สุดเขามาเปิดที่ไทยแล้ว
ไปดูข้างในกัน
ภายในเขาตกแต่งมาในธีมจอมยุทธมีทั้งหมดถึง 3 ชั้นเลยนะ ให้ feel เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยอะงานนี้มีแชะรูปรัวๆแน่นอน ไม่ว่าจะมุมไหนก็เลิศและที่เด็ดมาแล้วจ้าวงแหวนมังกร ทางฝั่งนี้เป็นเนื้อวากิว A4
ตัวซุปนี้ก็สามารถเลือกได้ถึง 3 ซุปเลย
จะบอกว่าร้านซูต้าเสียเนี่ยเขามาจากเมืองเฉิงตูมีสาขามากกว่า 600 สาขาทั่วโลกเลยนะ เมนูแต่ละอย่างก็คือคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี เนื้อนุ่มจุ่มนมนี่ก็เป็น signature ของเขาเลยนะ
กุ้งหยินหยางในหนึ่งจานจะมีถึง 2 รสชาติ
ตับหมูต้าเตาสไลด์บางๆ นุ่มมาก
คุณภาพแต่ละอย่างเนี่ยเขาดีจริง
สดสะอาด
ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อเป็ดไก่
เนื้อ A4 ยกให้เป็นที่หนึ่ง
จุ่มในน้ำซุปหม่าล่ายิ่งเลิศเข้าไปอีกคำนี้เข้าปากไปคือละมุนหายแวบตัวน้ำจิ้มเขามีให้เลือกถึง 5 สูตร หรือใครอยากจะปรุงเองก็ได้นะ นอกจากนี้เขายังมีเมนูเด็ดๆ สุดอลังการอีกมากมาย ใครอยากทานหลาย ๆ อย่างแนะนำว่าให้มาหลาย ๆ คนเลยนะ เพราะแต่ละจานยิ่งใหญ่อลังการจริง มาหลายคนทางร้านมีห้องส่วนตัวรองรับด้วย ใครมาเป็นแก๊งต้องห้องนี้เลย
ใครที่ชื่นชอบหม่าล่าอยากสัมผัสรสชาติ original แท้ๆพร้อมบรรยากาศโรงเตี๊ยมสุดอลังการ
แนะนำว่าต้องมาลองเลย